สนับสนุนโดยรู้ใจ ดอทคอม ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีมีให้อัปเดตทุกวันเลยทีเดียว วันนี้ไปติดตามชมข่าวสั้น ซี ทรี นำเสนอข่าวสั้นด้านเทคโนโลยีค่ะ ดี เจ ไอ เปิดตัว Spark โดรนจิ๋วถ่ายเซลฟี่ปฏิวัติวงการด้วยการสั่งงานด้วยท่าทางเน้นการใช้งานง่ายพร้อมโหมดต่างๆ มากมาย ประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนใหม่เผยแนวคิด Tech Visa ดึงดูดเหล่าสตาร์ทอัพหัวกะทิและนักลงทุนทั่วโลกมาทำงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฝรั่งเศส Facebook ฉลองครบ สามสิบ ปีไฟล์ จี ไอ เอฟ เปิดให้ผู้ใช้สามารถคอมเมนต์ด้วยไฟล์ภาพเคลื่อนไหวได้แล้ว เอช พี เตรียมนำขยะพลาสติกจากประเทศเฮติมาใช้ผลิตหมึกพิมพ์ ช่วยลดมลพิษพร้อมสร้างอาชีพเก็บขยะให้คนในพื้นที่ Mobike บริการแชร์รถจักรยานจากจีน เพิ่มทุน หกร้อย ล้านดอลลาร์ เตรียมรุกตลาดต่างประเทศอีก สองร้อย ประเทศ Microsoft เปิดตัว Modern Keyboard คีย์บอร์ดพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ใช้งานได้ทั้ง Mac และ Windows นักวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที คิดค้นรอยสักเปลี่ยนสีได้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นจะเปลี่ยนสี Mistbox อุปกรณ์เสริมติดคอมเพรสเซอร์แอร์พ่นละอองน้ำลดอุณหภูมิก่อนดูดอากาศเข้าไป ช่วยลดค่าไฟได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลามีน้อยนะคะ แต่เจาะลึกสกู๊ปต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ และสามารถถามคำถามเรื่อง ไอ ที กับ Cee ได้ด้วย แอดไลน์กันเข้ามา แอท โลเทค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ